ใครจะไปอดใจไหวเมื่อมีผลตั้งห้าล้านล้านอยู่ตรงหน้าเรา มันจะไม่ขโมยได้ยังไงกันล่ะ และครั้งนี้มะม่วงสายลับจะใช้แรคคูนทั้งหมด
ค่ะ
ห้า ตัวไปขโมยผล
โอ้โห ไม่เคยจัดดอกไม้อะไรใหญ่ขนาดนี้เลยอะอู้มีกี่สถานะหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบหกสถานะทุกคน แบบนี้ก็เสร็จมะม่วงสายลับกู้โลกอย่างเราแน่นอน ขอเดินไปส่องก่อนว่า มันจะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ อย่างนี้ก็ต้องขโมยสี่ สามสิบเจ็ด Robux เอง ไม่ได้จ้ะ ครั้งนี้เราจะไม่ขโมยในการใช้ Robux แต่เราเนี่ยมีวิธีที่จะได้ดอกไม้เยอะกว่านั้นแล้วไม่ต้องเสีย Robux เลยได้ก็คือใช้แรคคูนห้าตัวนะคะทุกคน แล้วภารกิจครั้งนี้จะเป็นยังไงอยู่ที่เจ้าแรคคูนแล้วว่าจะขโมยได้ไหมไป ready หนึ่ง สอง สาม สี่ วิ่งไปค่ะลูกตอกแตกตอกแตกตอกแตกไปเลยค่ะ เออ มาแล้วมาแล้ว เออ มาเลยลูกมาเลย แม่พร้อมรับเต็มที่ แม่อยากรวย แม่อยากรวย เออเออเออใจเย็นใจเย็นเออเออเออโอ้โอ้โอ้ดันดันรักกูจริงไหมเนี่ย โอ้โห ได้มาแล้วหนึ่งดอกเรืออีกสี่ดอกก็ต้องมาแล้วปะวิ่งไปเลยลูกสวนเขาก็เหมือนสวนเราเฮ้ยใจเย็นๆมันเอาดอกไม้มาทับฉันแล้วโอ้โหมาเป็นขบวนกี่ดอกวันนั้นน่ะสี่ดอกวิ่งมาแล้วจ้าคนจะรวยช่วยไม่ได้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่รวมๆก็ยี่สิบห้าทีเลยนะโหจะรวยไปไหนอะแต่พี่แป้งไม่ต้องการหรอกอยากจะแจกให้กับทุกคนมากกว่ามีใครอยากได้บ้างกดติดตามแล้วคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากได้เพราะอะไรเดี๋ยวมาแจกในไลฟ์สด